ครับ ฝากเพจใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เปิดเปิดเพจใหม่ Motorcycle เก้าสิบ S Thailand นะครับ นี่วันนี้เปิดเพจแรกก็เดี๋ยวจะมาให้ชมรถไอ เอ็น เอส สี่ร้อย งานสร้าง สร้างเองกับมือเลยฮะอันนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมรายละเอียดกันว่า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 ทำอะไรไปบ้างนะฮะ ขออนุญาตนะครับ นี่เลยคันนี้เลย คันนี้เป็น เอ็น เอส สี่ร้อย นะฮะ เครื่องสามสูบสองจังหวะ สี่ร้อย ซีซี นะครับ เฟรมถังก็เป็นถังเดิม เฟรมเดิม เครื่องเดิม ชุดไฟเดิม คาบูเดิมทั้งหมด ชุดหน้าก็จะเป็นของ อาร์ วี เอฟ สี่ร้อย ทั้งชุดเลยฮะ ทั้งมือเบรก มือคลัตช์แผงคอ ลูกปืนคอ โช้คหน้า ล้อหน้า บังโคลนหน้า จานดิส ระบบเบรกทั้งหมดนะฮะ เป็นเป็นของ อาร์ วี เอฟ หมดเลยนะฮะ อันนี้ อันนี้ชุดหลัง ชุดหลังก็จะเป็น อาร์ วี เอฟ เหมือนกัน นะฮะ อาร์ วี เอฟ สี่ร้อย ส่วนพวกเปลือกก็จะเป็นของ เอ็ม ซี ยี่สิบแปด เอ็น เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ เปลือกแท้นะฮะ เปลือกแท้ทั้งหมดเลย ทั้งคันนะฮะ ท่อก็จะเป็นท่อ พี ดี เค ท่อบ้านเรานี่เลยฮะ งานงานไทยบ้านเราฮะ งานไทยก็ ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเลยฮะตอนนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาฝีมือคนไทย ราคาก็ย่อมเยาไม่แพงนะฮะ นี่ไมค์ก็จะเป็นของ เอ็น เอส อาร์ สี่ เอ็น โทษนะ เอ็น เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ ตอนนี้ขาดเบาะ ยังหาไม่ได้เลยเบาะไอ้ เอ็ม ซี ยี่สิบแปด ท่านใดมีจะบริจาคก็ จะแบ่งกันก็ แชทมา มา มาหากันได้นะพี่นะ นะ นะเพื่อนๆทุกคนนะฮะ พี่ๆน้องๆ ใครมีแบ่งปันก็ แบ่งมานะฮะ <laughs> จะได้เสร็จสมบูรณ์ จะได้ไปทำสีใหม่สักที ตอนนี้ก็ยังยังขาดแค่เบาะอย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ ให้ฟังเสียงกันหน่อย เปิดก๊อกน้ำมันแป๊บหนึ่ง นี่กลัวข้างบ้านด่าเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อึ๊บ เปิดก๊อกละ เปิดสวิตช์ off run อ่า สตาร์ท แค่นี้พอก่อนนะฮะ เกรงใจข้างบ้านเขา เดี๋ยว เขาจะด่าเอา <laughs> เดี๋ยวก้อนหินจะลอยมา <laughs> โอเค เปิดเพจวันแรกก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะ เอ็น เอส สี่ร้อย งานสร้าง สร้างเองกับมือเลยฮะ <laughs> โอเค ขอบคุณครับผม